โอ้ แย่ว่ะ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอน เก็บเสร็จเลยแล้วกันไม่ทันอะไรก็จะตัดแล้ว <laughs> โอเค ได้เลย โอเคเรียบร้อยนะท่านผู้ชมเราก็ฟาร์มแล้วก็ มาโผล่พร้อมกันเลยนะท่านผู้ชม โอเคต่อไปเราไปฟาร์ม ฟาร์มกุ้งกันนะท่านผู้ชมไป มัน auto เปล่าวะ ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมเราต้องไปดูกัน ไปกันเลย ยังไงวะ ก็คือแค่กด E แค่นั้นเหรอ กด G ได้ปะ นี่ไง auto เปิดระบบ auto เปิดได้ด้วย โอ้มีปลา ก็คือมันมีสิทธิ์ได้ปลาว่างั้น ไม่น่าทำไมต้องให้ซื้อเหยื่อต้อง100 อันเนี่ยแล้วมันจะหมดตอนไหนล่ะเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โหไอ้กุ้ง โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่มัน ตกเสร็จเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะโอเค ไป What the fuck ลืมดูหลอดอาหารเหี้ย กูอยู่นี่ อยู่ในน้ำ เห็นกูยังวะ <laughs> อยู่นี่ กูอยู่นี่ กูอยู่นี่ <laughs> ลืมกินข้าว what the fuck
อะไรอีกเนาะพี่กูเนี่ย
อะไรอ่ะ
เป็นไรพี่
หิวข้าว
ฮะ
หิวข้าว
ไม่กินข้าวโอเค ได้ไปรีโหลอดใหม่เลยเห็นไหม
หิวข้าว
<laughs> ไม่ดูหลอดข้าวอ่ะ
โอ้ โอ้ย ก็เดี๋ยวเลยอ่ะ
มาจ่ายมาแค่อันนี้พอ
สีดมาด้วยสีดหน่อยดิ นอกเมืองสีดได้ปะ
จ่ายได้ ได้ อันนี้มาแค่ จ่ายมาแค่4,500พอ
อะไรนะ
4,500
4,500เดี๋ยวดูกัน คูณเอาแล้วกัน
มีกุ้งกี่ตัว
โอเคโอเค
มีกุ้งกี่ตัว
กุ้ง70กว่าตัว
ตามมา ตามมาเอาที่เลเบล
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า91
91
ใช่ใช่ ตามมาเอาที่เลเบลนะ เดี๋ยวเอาให้
ได้บ่
ได้ได้ได้เข้าละ
ตามไปตามไปเอาเลย
มาที่เลเบลมา
ตามเอาเลย
แค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละกุ้งกุ้งมากุ้งเลย
เอา เท่าไหร่ เอาจะให้ทำไม
เออเดี๋ยวผมเอาให้
เอา
มามามา
โอ้
มา มันค่อยไม่นาน
รถพี่อยู่นี่ดิพี่ต้องไปเอารถก่อนไหม
เบิกรถออกมาเบิกรถออกมา เป็นไรอ่ะ
ข้าวแบบ
หลับบอ
กินข้าวแบบ
หลอดหลอด
อะ
หลอดหลอดมีไหม มีหลอดไหมเนี่ยมีหลอดนอนไหม
มี หลอดอาบน้ำมาดิ
เออตามมาตามมา ลงมานี่ลงมานี่
ฮะ อันนี้อะไร
รีหลอดรีหลอดรีหลอด อาบน้ำก่อนก็ได้
อาบน้ำไม่มีสบู่อะดิ
อ่า ชิบหายแล้วผมก็ไม่มีสบู่
อ่าเรียบร้อยเน่า หม็น
เอาอันนี้ไป
เอาอะไรอะ
พี่ไปนอนอย่างเดียวพอไป
สเปรย์อาบน้ำฮะ
พี่ไปนอนอย่างเดียว
เฮ้ยนอนได้ด้วยเหรอเนี่ย
โดดขึ้นมา ก็โดดขึ้นก็โดดขึ้นโอเค เดี๋ยวรออยู่นี่นะเดี๋ยวผมไปเอากุ้งมาให้
โอเคได้ได้ได้
มีอยู่ในตัวเท่าไหร่นะกดตัวทีดูเลย
100ตัว
ฮะ
เต็มละ
เอ้ามาเต็มตอนไหน
ลืมดูล่าสุดก็70กว่าตัวไงเต็มแล้วอ่ะ
โอเคงั้นไปตามองุ่นต่อเลยพี่
อ่าโอเคโอเคโอเค
โอเค
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
เฮีย the fuck มีแต่เรื่องแต่ราว what the fuck ต่อไปเป็นอะไรวะ องุ่น กูต้องเช็คหลอดตลอดเวลาแล้วจังหวะเนี้ยไม่ไหว <laughs> โคตรแย่ กูต้องเช็คหลอดด้วยแล้วไม่ได้ดูหลอดเลย เดี๋ยวตายห่า หลอดน้ำมันหลอดอะไรอย่างเงี้ยเออ ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย โอเคท่านผู้ชม จากวันนี้เราก็มาถึงองุ่นเรียบร้อย ถึงเวลาเราต้องไป เก็บแบบชิวๆ <laughs> อะไรวะโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่ทำองุ่นเสร็จเลยแล้วกัน เจอกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็ เรียบร้อย ในตัว40ในรถ80เนาะท่านผู้ชม เหมือนที่น้องพูดไว้เนาะ อะไรวะเปิดในรถได้ปะ เปิดกระเป๋าในรถไม่ได้แย่ปะ เอ้ยเปิดท้ายรถในเอ้ยเปิดท้ายรถในขณะขับรถไม่ได้เออ อุ้ย กระตุกเฉยเดี๋ยว กูมันก็ช้าเกินเมื่อกี้ เราจะผู้ชมเติมน้ำมันแป๊บนะ500โอ้ยแพงเกิน เติมน้ำมันโคตรแพง What the fuck กูมันแหลกมากเลยท่านผู้ชม มันแหลกเกินโอ้แหลกเกินไปป่ะ โอเค โอ้รู้สาเหตุแล้ว นู่น รถเต็มเลย ไม่แหลกก็ไม่แปลกอะ ไม่ใช่ดิแหลกก็ไม่แปลก ไม่แหลกก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้วนะ คุณผู้ชม โอเคน่าจะเหมือนเดิมมั้ง รถ80แล้วก็ในตัว40เนาะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ ทำสตรอเบอรี่เสร็จเลยแล้วกัน เจอกันครับ เรียบร้อยครับผู้ชมไป ถึงเวลา เราต้องไปโพแล้วนะท่านผู้ชม ไปรถ80เหมือนเดิมนะรถ80ในตัว40นะท่านผู้ชม นะครับ โอ้ดิฟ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 โอ้ชนจนได้ what the fuck holy fucking shit โอ้ดูเฟรมดิท่านผู้ชม220อ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงวะ เดี๋ยวนะ40แล้ว ได้อยู่ได้อยู่ ดิฟตลอดเลยทางเนี้ย เหมือนจะเป็นโค้งหักศอกนะท่านผู้ชม โว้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 เกือบชน น้องบอกว่าไม่ต้องฟาร์มนะลิง ไปฟาร์มทีเดียวถ้าจะฟาร์มนะ อันนี้คือผมฟาร์มแร่มาด้วยเนาะท่านผู้ชม ผมฟาร์มแร่มาด้วยก็เลยมันนานหน่อยนะ ยังกระตุกกระตุกอยู่เลยอะ ผมนอกรอบผมต้องไปปรับภาพแล้ว ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เล่นไม่หนุก ถึงเวลาโพ ยาวๆ <laughs> โพยาวๆครับรออะไร โอเคครับท่านผู้ชม นี่ ผมต้องตัดคลิปไปตอน โพเสร็จเลยละ กัน นะท่านผู้ชม ครับเจอกันครับผม โอ้มันเสียเร็วเนี่ย 4-1ชามโอ้แย่แย่แย่ โอเคครับท่านผู้ชมก็เรา โพกันเรียบร้อยเสร็จหมดทุกอย่าง แล้วนะครับผมก็เอ้ย แร่ทองว่ะ ได้แร่ทองมาด้วยว่ะเวอร์เวอร์ โอเคครับทุกคนก็เราก็มีเขาเรียกอะไรนะกุ้งนะจานเหมือนจะเป็นข้าวหรือเปล่าเนาะ อาหารรวมอะไรงี้ เราก็มีอยู่30เนาะครับโอเค เราก็ที่เราไปตกกุ้งมาแล้วก็มีปลาเนาะ ปลากระพง4ตัวแล้วก็ ปลากระดี่ 4ตัวแล้วก็เหลือกุ้งอีก40นะครับ อันนี้ตัวเตรียมอาวุธ มันต้องใช้กี่ตัวปะท่านผู้ชมไอ้นี่อะไรอะแรม what the fuck มีแรมด้วย อันนี้40มีทอยนะท่านผู้ชม โอเค มาถึงเวลาเราไปขายกันครับท่านผู้ชม ปึ๊บ โอเคครับท่านผู้ชม ขายตรงไหนวะ ใกล้ปะวะน่าจะนี่ไงใกล้ๆนี่ เดี๋ยวท่านผู้ชม ไปกัน โอเลเกนะตูเจนะตาเดคานาโตตา โอ้ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ what the fuck มันต้องขึ้นทางนี้ใช่ปะ นี่ไง โหดูดิเข้าเมืองกระตุกชิบหาย Oh my god พวกกระตุกเลยนะผู้ชม อ๋อ อ๋อ my god Oh my god เข้าเมืองโคตรแหลกโคตรกระตุก ต้องไปปรับภาพใหม่ โอ้ มาแล้วจ้า จะมาขายจ้า ขายกุ้งด้วย เว้ย โอเคท่านผู้ชม อีก20ปึ๊บโอ้เฮือ22,000 what the fuck เรียบหลายเงินหลายเกิน แล้วก็ตรงนี้ เศษมีทอย อีก3,000ฮึบ เฮือ มีอะไรอีกบ้างวะ ปลาเออ นี่ ไม่มีอะไรวะ เดี๋ยวนี่อันนี้ใช่ปะ ของทะเลนี่ไง ขายปลาแม่ง อีก14,000ใช่ป่ะอีกอ๋ออีก1,400 มาสรุปยอดกันครับ วันนี้เราได้มาเงินมาเท่าไหร่ เฮีย ได้มา40,000ท่านผู้ชม ได้มา40,000เอาว่ะ งานรอบเดียวนะท่านผู้ชมกี่ชั่วโมงไม่รู้ <laughs> กี่ชั่วโมงไม่รู้นะท่านผู้ชม ได้มา40,000เลยครับรออะไรอะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่150,000นะครับ เอาว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ <laughs> เอาว่ะ เดี๋ยว กี่ชั่วโมงวะเดี๋ยวผมดูกันนะท่านผู้ชม น่าจะใช้เวลาไปชั่วโมงกว่าๆนี่แหละครับ นะประมาณชั่วโมงครึ่งที่มั้ง นะท่านผู้ชม ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งได้มา40,000กว่าแล้วเฮ้ย โคตรสุดเลยท่านผู้ชม <laughs> รอบเดียวขนาดนี้รอบเดียวนะเนี่ย เวอร์ขนาดรอบเดียวนะท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวน่าจะพอแค่นี้ก่อนนะท่านผู้ชม นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะ ในคลิปนี้ เรา สวัสดีครับ